สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เพจแม่หมอขอเล่าบายหมออ้อมนะคะ จะขอเสนอคำทำนายของเดือนพฤศจิกายนปี 2568 ในด้านการเงิน การงาน สุขภาพ และความรักของผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เหตุปัจจัยใดที่ทำให้เป็นผลดีก็ขอให้ทุกท่าน ได้ พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปให้มากกว่าคำทำนายไปอีกนะคะ แต่หากสิ่งไหนได้รับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าอาจจะเกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ ก็ขอให้ท่านฟังอย่างมีสตินะคะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ หากท่านมีสติแล้วก็ใช้ สมาธิและปัญญาในการพิจารณาว่าเหตุปัจจัยใดที่อาจจะทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจนี้ แล้วก็ลดมันไปซะ หรือว่าพัฒนาให้ ทางด้านความคิดคำพูดการกระทำนะคะ ก็แม่หมอก็เชื่อว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงให้ร้ายกลายเป็นดีได้ ก็ขอให้ทุกท่านได้รับฟังแล้วก็นำไปพัฒนาให้ชีวิตตนดำเนินไปอย่างมีความสุขนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ การเงินการงานสุขภาพและความรักในเดือนพฤศจิกายน 68 เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ การเงินกันก่อนเลยนะคะ ของคนวันอังคารนะคะ การเงินของคุณนะคะ เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ มีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ ดังนั้นจะอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการกินการอยู่เป็นอย่างมากนะคะ การทำงานอะไรก็ตามก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้ ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เดือนนี้เนี่ยมีโอกาสนะคะที่คุณอาจจะ โดนหยิบยืมเงินนะคะ หรือว่าต้องมี ใครเข้ามาให้ได้คิด ให้ได้ พิจารณาว่า เงินของเราที่หามาได้เนี่ยอาจจะได้โดนแบ่งสรรปันส่วนไปให้คนหยิบยืมเงินหรือเปล่า หรืออาจจำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้ในด้านของการลงทุนอะไรหรือเปล่า ดังนั้นนะคะ ก็ ถึงแม้เงินจะเข้ามามากก็จริง แต่ มันก็จะมีโอกาสที่จะออกไปได้มาก ดังนั้นก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไปนะคะ ว่ามันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน ถ้าบางเรื่องที่มีความเสี่ยงมากๆ เช่น โดนยืมไปที่เงินจำนวนมากอาจจะไม่ได้คืนแน่ๆ หรือว่าเป็นการที่จะทำลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ ที่โอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เสี่ยงเหมือนกัน อย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบดูก่อนนะคะ ว่าเราจะทำสิ่งนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ บางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเบื่อกับงานที่ทำนะคะ แต่งานนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีรายได้ ดังนั้นในช่วงนี้ ถ้ายังไม่มีรายได้ทางอื่นนะคะ งานเนี่ยก็ยังต้องจับไว้อยู่นะคะ เพื่อที่จะได้มี การเงินเข้ามาที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะ สรุปว่าการเงินเนี่ยดี แต่ว่าอาจจะต้อง ถ้าจะจับจ่ายใช้สอย หรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงโปรเจกต์หรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ย อยากที่จะให้คิดพิจารณาให้รอบคอบนะคะ หรือว่าถ้าต้องมีคนมาหยิบยืมเงินนะคะ ไม่ว่าจะคนรู้จักไม่รู้จักสนิทไม่สนิทอะไรก็ตามเนี่ย มีโอกาสอาจจะไม่ได้คืน ดังนั้นอาจจะต้องคิดนิดนึงว่าถ้าเสียเงินตรงนี้ไปแล้วอะ ไม่ว่าจะโดนยืมโดนการลงทุนหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีผลกระทบกับชีวิตของเราหรือเปล่า ถ้ามีก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งให้ หรือ
ถ้าให้นะคะก็ต้องแน่ใจเนาะว่ามันจะไม่กระทบกับ การใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วก็ พยายามอย่าทำอะไรให้มันเกินตัวนะคะ ก็เพราะว่ามันถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นการลงทุนอย่างเงี้ยแล้วถ้าไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายได้นะคะ
ต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของ การงานนะคะของคุณที่เกิดวัน อังคารนะคะ เดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะคะ งานของคุณวันอังคารนะคะ ก็ในเดือนพฤศจิกาคุณจะ เริ่มทบทวนนะคะว่างานที่ ทำอยู่เนี่ยมันใช่สำหรับฉันหรือเปล่า นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณค่อนข้างเป็นคนละเอียดถี่ถ้วนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนสูง ดังนั้นจริงๆเนี่ยงานที่ทำอยู่เนี่ยก็ถ้าต้อง ใช้เรื่องเหล่านี้ก็คิดว่าน่าจะใช่อยู่ อาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสมในการที่จะเปลี่ยนงานนะคะ หรือ ถ้าอยากจะทำเนี่ยสามารถทำเสริมได้อย่างอื่นเพิ่มเติมได้ เพราะตัวคุณเองนอกจากจะชอบงานที่ มีความ ต้องใช้ความอดทน มีความละเอียดรอบคอบ แล้วนะคะ คุณก็ยังมี ความสามารถในด้านอื่นๆ เช่น เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิง หรือว่าชอบทำอาชีพอิสระต่างๆ คุณก็สามารถทำได้เลย แต่ว่าก็อยากที่จะให้ทำควบคู่ไปกับงานประจำนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ รวดเร็วว่าจะทิ้งงานเดิมนะคะ แล้วก็ งานอื่นๆที่เข้ามาเนี่ยก็สามารถจะทำได้นะคะ เช่นงานเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ งานเกี่ยวกับอะไรที่จะสื่อสารไปหาคนอื่นๆได้อย่างรวดเร็วนะคะ ทีนี้ในส่วนของการทำงานนะคะ กับคนอื่นๆเนี่ย คุณก็อาจจะเริ่มมีความรู้สึกเบื่อหน่าย หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะต้องพูดคุยนะคะ กับผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้นะคะ หรือว่าคุยกับรุ่นพี่นะคะ ที่เราอาจจะปรึกษาได้ว่าเราจะไปต่ออย่างไร มีเรื่องอะไรที่เราจะสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขกับงานที่ทำได้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็แนะนำว่าอาจจะต้องลดความรู้สึก เขาเรียกว่าอินกับงานเนี่ยให้น้อยลงนะคะ บางทีเราเก็บเรื่องพวกนี้กลับไปคิดที่บ้านนะคะ กลับไป ทั้งๆที่มันหมดเวลางานประจำแล้วเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องปล่อยวางความเครียดนะคะ ออกไปเดินไปออกกำลังกายไปผ่อนคลายกับบรรยากาศข้างนอกบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีแบบความรู้สึกใหม่ๆที่มากกว่าจะจดจ่อกับงานเครียดๆก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะคะ หรือว่างานเองบางทีอาจจะได้ไปประชุมต่างประเทศหรือไปอะไรที่เดินทางอย่างเงี้ย ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศได้เหมือนกันในงานที่ทำณตอนนี้นะคะมาดูเรื่องของสุขภาพของคุณวันอังคารกันบ้างนะคะสุขภาพของคุณวันอังคารนะคะ ก็คงเป็นมาจากในเรื่องของการทำงานด้วยนี่แหละนะคะ ก็เลยส่งผลอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความวิตกกังวล ความเครียดนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดโรค เขาเรียกว่ากรดไหลย้อน หรือว่าโรคเกี่ยวกับโรคกระเพาะได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณก็อาจจะมีในเรื่องของการเป็นหวัด เป็นทอนซิลได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันอื่นๆนะคะ งานของคุณนะคะ การใช้ชีวิตของคุณนะคะ ก็อยากที่จะแนะนำให้ระมัดระวังเรื่องของมีคมนะคะ บาดนะคะ ได้ หรือถ้าใหญ่มากกว่านั้นนะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะมีเรื่องของเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าโรคบางอย่างที่อาจจะทำให้ต้องผ่าตัดนะคะแล้วครูไพ่มีคำแนะนำเพื่อให้คลายจากหนักเป็นเบาให้กับคนวันอังคารอย่างไรบ้างในเรื่องของสุขภาพ
ท่านก็แนะนำบอกว่า พยายามเป็น คนที่ อยู่ในความ ใจเย็นนะคะ ใจเย็น สุขุม นุ่มลึกนะคะ แล้วก็ทำอะไรต่างๆเนี่ยให้มีความระมัดระวังแล้วก็รอบคอบ ไม่ผาดโผนจนเกินไป นะคะ แม้ว่า อาจจะเลี่ยง เรื่องบางอย่างได้ยาก แต่ ก็อยากให้พยายามมีสติให้กับตัวเองให้มากที่สุด นะคะ กินให้ดีนะคะ นอนให้พอ นะคะ เสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายในทุกๆด้านนะคะ และ ที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ ก็คือเป็น คนที่สามารถที่จะเหมือนผ่อนคลายหากิจกรรมที่พยายามผ่อนคลาย กับตัวเองให้ได้นะคะ จิตใจนะคะ กับร่างกายมันก็เป็นของ คู่กันนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้จิตใจเบิกบานได้เนี่ย ร่างกายเราก็จะค่อนข้างที่จะมีผลกระทบที่ดีนะคะ ภูมิคุ้มกันดีขึ้นนะคะ ร่างกายสดชื่นขึ้น มี ความรู้สึกอยากที่จะทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ พวกนี้ก็จะสามารถ ผ่อนหนักกลายเป็นเบาได้นะคะ แล้วครูไพ่เองมีคำแนะนำอื่นๆที่จะทำให้ คุณวันอังคารเนี่ยไม่เกิดอะไรที่เกี่ยวกับการบาดเจ็บเสียเลือดเสียเนื้อในร่างกายเนี่ย ทำอย่างไรได้บ้างคะ สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุจราจร นะคะ โดยที่ อย่างเช่นให้เช็คสภาพรถให้ดี ว่ามี ล้อยาง ถ้าจะเดินทางไกลอย่างเงี้ย มีล้อที่ โอเคหรือยังนะคะ มีเข็ม เขาเรียกว่าอะไร ตะปู ตำเนี่ย ถ้าเรามีเปลี่ยนไหม ก็คือเตรียมพร้อมให้ดี นะคะ ถ้าสมมติว่าเกิดในเรื่องของแบบ อาจจะทำขับรถไปแล้วทำให้เรารู้สึก โกรธหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามที่ ใจเย็นให้มากนะคะ ลดโทสะลงนะคะ มันจะทำให้เราตอบโต้หรือว่า ควบคุมสถานการณ์นั้นน่ะได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ให้มีสติก็คือขับรถก็อย่าเร็วเกินไปนะคะ ให้เหมาะสมกับทางนั้นๆนะคะ เช็ค ถนนหนทางให้ดีว่าไปในเส้นทางที่ไม่เป็นอันตรายนะคะ แล้วก็เช็ครถยิ่งรถคันใหญ่ๆเนี่ยเช็คให้ดีก่อนเดินทางไกลนะคะ แล้วก็อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ให้ดี ถ้ามีเด็กก็อาจจะต้องมีคาร์ซีท มีอะไรก็คือต้อง ระมัดระวังให้รอบด้านค่ะ ทีนี้ถ้า แนะนำในเรื่องของความเชื่อด้านอื่นๆนะคะ ก็ มีเหมือนกันนะคะ เช่นเราอาจจะ มีการที่อาจจะมี เสียเลือดเสียเนื้อสักนิดนึงก่อน อย่างเช่นอาจจะไปขูดหินปูนทำฟันอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเป็นการเสียเลือดเล็กน้อยที่อาจจะไม่ได้รุนแรง ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าการทำบุญต่างๆนะคะ เช่น เขาเรียกว่าอะไรทาน ศีล ภาวนานะคะ พวกนี้ก็อาจจะหนึ่งเนี่ยช่วยแน่ๆก็คือช่วยให้เราเนี่ยมีสติมากขึ้น ใจเย็นขึ้นนะคะ อันที่สองในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไร แผ่เมตตาให้กับผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนที่เราเห็นจริงๆ หรือว่าเป็นคน เป็น อื่นๆที่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นด้วยตาเนื้ออย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้เราได้รับความเมตตาจากคนรอบข้าง มากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เรา จะได้รับ สิ่งต่างๆไม่ดีเข้ามา หรือที่เราเรียกว่ากรรมไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็จะลดลงนะคะ ความรักนะคะของคุณวันอังคารนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ความรักนะคะของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างดีมากๆทีเดียวนะคะ ถ้าคนไม่มีคู่นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอเนื้อคู่นะคะ ที่เป็นคนผิวขาวค่อนข้างสุขุมนะคะ เป็นคนเก่ง นะคะ มีความรู้นะคะ การงานก็ค่อนข้างมั่นคงนะคะ แล้วก็แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะ ได้ หมายถึงว่าก็ต้อง ตัวเราเองเนี่ยถ้าอยากจะมีคู่นะคะ ได้เจอคู่ที่ดี ตัวเราเองก็ต้อง มี ความสวย เขาเรียกว่าอะไร มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็อาจจะต้อง มันก็เลยอาจจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของ ความสวยงาม การดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ ก็จะเหมือนมีโอกาสทำให้เราได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอคนที่มีบุญบารมี ด้วยกันได้นะคะ ที่อาจจะได้เป็นคู่กันได้นะคะ ทีนี้ในส่วนของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นเดือนที่ ดีนะคะ ดีที่ มีโอกาสที่จะได้ เขาเรียกว่า ได้เดินทางได้ ไปด้วยกันได้เสริมความรักความผูกพันนะคะ ในครอบครัว นะคะ แต่ว่าอาจก็จำเป็นที่อาจจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะคะ หน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมีความสุขดีนะคะ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องกังวลอะไรนะคะ แต่ก็มีคำแนะนำอยู่นิดนึงนะคะ ในคนที่
ยังไม่มีคู่เนี่ยก็ เนื่องจากคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่เดิมหรือว่าเป็นคนที่สวยอยู่เดิมนะคะดังนั้น ก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนค่อนข้างมากนะคะดังนั้นก็แนะนำว่าจะต้อง ใช้เวลาในการเลือกนิดนึงนะคะว่า คู่ที่เหมาะกับเราที่ ทัศนคติความคิดนิสัยใจคอนะคะ มันเหมาะสม แมทช์กับเราหรือเปล่านะคะอย่าให้อารมณ์เป็นตัวตัดสินอย่างเดียวนะคะทีนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย เนื่องจากว่า ให้คำแนะนำอย่างนี้ว่า คุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากแสดงความรักออกไปมากๆมากๆแต่อีกคนนึงเนี่ยเขาอะรู้สึกว่ามัน คือเหมือนเขาอาจจะไม่ได้โรแมนติกมากเท่าคุณ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ แฟนเราแสดงออกนี่มากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าอยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยได้ปรับจูนกันนิดนึงนะคะเราอาจจะ คนนึงก็แสดงออกได้แต่ว่าอยู่ในเรารู้อยู่แล้วแหละเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานเราก็รู้แหละว่าคู่ของเราชอบประมาณไหน อีกคนนึงที่รู้สึกว่า มันแบบ สมมุติวันครบรอบไม่สำคัญนะนู่นนั่นนี่ไม่สำคัญนะก็อาจจะต้อง ให้ความสำคัญกับความโรแมนติกขึ้นมาอีกสักนิดนึงให้มันพอดีกันนะคะก็จะส่งเสริมความรัก ส่งเสริมความผูกพันในครอบครัวนะคะ กันได้อย่างลงตัว
จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนที่เกิดวันอังคารนะคะที่จะเจอในเดือนพฤศจิกาปี 68 นะคะสิ่งใดดีก็ขอให้รับฟังไว้สิ่งไหนที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะก็ขอให้ทำอย่างมีสตินะคะถ้าชอบนะคะก็ขอให้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ